งาน
หลายแค่แล้วพอได้เห็นหน้ากันแน่
มาขึ้นมาเร็ว
สร้างปั่นพญานาคที่นี่
แต่ของกำเจ้า
สิ่งที่ขาดก็มีพวก ขนมขบเคี้ยวของเด็ก และก็ยาสามัญประจำบ้านนะครับ
อ๋อ นี่ไม่มีใครคิดเลยไม่มีใครคิดเลย
ยาสามัญประจำบ้าน
ใช่ แล้วก็นี่เด็กเด็กนี่สำคัญนะ เพราะว่าเด็กนี่เขา
ครับอาจารย์
เขารู้สึกว่าไอ้ถุงยางชีพที่เราได้มา มันมีแต่ของคนใหญ่
อ๋อมีแต่ของคนใหญ่
ใช่แต่ของพวกขนมของเขาไม่มีเลย
พวกยาก็ไม่ค่อยมี
ยาก็ไม่มี
โอ้
โอ้มันเอาเขาทั้งทางว่าจะเอาเขาทั้งทาง
เอาลูกเขาตั้งทางเลยบ่น่ะครับผมโอ้ง่ายดีกันเนาะ จากจังหวัดศรีสะเกษ
ครับผม
มาบริจาค เอา1 2
งาน
หลายแค่แล้วพอได้เห็นหน้ากันแน่
มาเล่นขึ้นมาจะได้เร็ว
ผมมีทุน support นำ แต่ก็มีวัตถุดิบก็คือมีเขา เอามาให้ลุงๆหน่อยที่3-4ถุงหน่อย ถุงแดงๆ เดี๋ยวบ้านโคคา หอยสร้างปั่นพญานาคที่นี่ยัง
ครับ ตั้งอะไรครับ
เออ
บ่ได้แล้วไง
เอาละครับเนี่ย เอาของไปส่งหน่อย
ใส่ออกเลยครับ
ตอนนี้
ได้ส่งดีกันเลยของกำเลยเด้อนี่
เอาของลง
มาไกลๆคือหมู่บ้าน
เอาว่างลุงแบบนี้มันว่าไว้แบบนี้เดี๋ยวก็จะให้ชาวบ้านมา
จะมา
อืม
เดี๋ยว
แม่นถอยมาอีกครับ
ถอยมาอีกนิดจังหน่อยก็ได้เอา มาวางไว้ก่อน
มันน่ายื่น
เดี๋ยวเพิ่นก็สิแจกเองเลยครับ เพราะว่า
ยืนตึงยืน
ในชาวบ้านอยู่ในหมู่บ้านเนี่ยเป็นกลุ่มเสี่ยงเนาะ ก็จะมาแจก นี่เรามาวางไว้ก่อนครับ เดี๋ยวทางผู้ใหญ่ก็
เอ๊ะ
อยู่ข้างในบ้าน
อ๋อ
ยังไม่ทันเข้ามานะครับ
เรื่องคุณนะครับ เออคนละอันเลย
อ้อยมาช่วย และอ้อยมาช่วยสองคน ได้เขากำเจ้า เอานี่ที่
รวมพระอาจารย์ด้วย แล้วก็ดูแลตัวเองด้วย ครับนมัสการครับ
ผู้ใหญ่บุญเจริญถอยรถ เลื่อยลงเลย 78 แผ่นอ้าวขึ้นประจำการ
เคอรี่ก็มาหยุดรอตรงนี้แหละ ไปไม่ได้นะครับ
ผม
ท่านผู้ใหญ่บุญเจริญ
ท่านผู้ใหญ่บุญเจริญใช่ไหมครับอาจารย์
ผู้นำชุมชน
ผู้นำชุมชนบ้าน
บ้านดงแดงครับ
บ้านดงแดงอ๋อบ้านดงแดงก็ปิดหมู่บ้านด้วยใช่ไหมครับ
ครับผม
มีกี่หมู่บ้านครับ
มี3หมู่บ้านครับมีบ้านขาม แล้วก็บ้านดงแดงบ้านกกขาดงแดงนี่มี6รายที่ติดไปแล้วครับผม
ตอนนี้ติดเชื้อ
แต่ถึงมือหมอแล้วล่ะครับถึงมือหมอหมดแล้ว
ถึงมือหมอแล้วใช่ไหมครับ
มาตรการในหมู่บ้านเรา
วันนี้เขาก็มาตรวจหาเชื้อเชิงลึกครับ
ครับ
100% ทั้งหมู่บ้านเสร็จไปก่อนเที่ยงแล้ว
ปลอด
แต่ก็คิดว่าน่าจะปลอดภัยกันเนาะ
ก็สบายใจขึ้นระดับหนึ่งครับผม
เพราะว่าได้ยินว่าผู้ป่วยทั้ง6คนนี่อยู่ในวงแคบ
วงแคบลง
ไม่กว้าง
ไม่กว้าง
อยู่จุดเดียว
อยู่ในครอบครัวใกล้เคียง
ใกล้เคียง
ของพ่อแม่เขาครัวเรือนติดกันครับผม
ครอบคลุมบริเวณได้
คือหมู่บ้านก็ปิดด้วยใช่ไหมครับปิดทั้งหมู่บ้านมีกี่หลังคาเรือนครับ
มี78หลังคาครับผม
โอ้
คนก็200ประมาณ230คน
230คน
ที่อยู่จริงครับ
ขาดเหลืออะไรบ้างที่เรา
ใช่นี่อยากให้ท่านผู้ใหญ่
ท่านผู้ใหญ่
ต้อง
การอะไรบ้างครับ
เผื่อพวกเราได้
ตอนนี้ก็ สิ่งที่ขาดก็มีพวกขนมขบเคี้ยวของเด็กและก็ยาสามัญประจำบ้านนะครับ
อ๋อนี่ไม่มีใครคิดเลยไม่มีใครคิดเลย
ยาสามัญประจำบ้าน
ใช่แล้วก็นี่เด็กนี่สำคัญนะเพราะว่าเด็กนี่เขา
ครับอาจารย์
เขารู้สึกว่าไอ้ถุงยางชีพที่เราได้มามันมีแต่ของคนใหญ่
อ๋อมีแต่ของคนใหญ่
ใช่แต่ของพวกขนมของเขาไม่มีเลย
พวกยาก็ไม่ค่อยมี
ยาก็ไม่มี
เลยครับแต่น้ำพวกน้ำพวกนี้น่าจะพอเพียงแล้วแหละ
น้ำจะพอเพียงยังขาด ยารักษาโรค
ยาสามัญประจำบ้าน
ยาสามัญประจำบ้านพวกพาราพวก
ไม่มี
ยาแก้ปวดท้องพวกอะไรนี่ใช่ไหมครับ
ไม่มีแล้วก็ออกไปข้างนอกไม่ได้ด้วยครับ
ออกข้างนอกก็ไม่ได้
แล้วเด็กอยากกินขนมก็ไม่มีด้วย อันนี้ก็ฝาก
ฝากเนาะ
แฟนเพจด้วย
ครับก็ส่วนพวก
นั่นเอง ใครอยาก
อาหารแห้งก็ได้แจกไป 2-3 รอบแล้วคิดว่าเขา พอยังชีพได้อยู่ครับ
พอยังชีพได้
ครับ
แต่ถามว่าครบน่าจะอยู่รอดถึงกำหนดวันที่13ไหมตรงนี้ก็คงจะไม่ถึง
ก็
ไม่ถึงแต่ยัง
ครับ เว้นแต่ว่าจะมีมาเรื่อย
ก็จะมีมาเรื่อยๆ
ครับผม
ๆครับผม
อันนี้ก็ไม่ใช่ครั้งแรกเดี๋ยวพวกเราก็มีอะไรเราก็จะมาช่วยกัน
ใช่ครับ
เรื่อยๆเอาเฉพาะสิ่งที่ขาดเหลือก่อนในตอนนี้
เอา เฉพาะสิ่งที่ขาดเหลือเนาะอาจารย์เนาะ
แต่ที่มีเสียงสะท้อนมาก็คือพวกขนมขบเคี้ยวของเด็ก
เนาะ
อ๋อ
ยาสามัญประจำบ้านพวก
ยา
อ๋อ
ยาดมยาอะไรประมาณนี้เพราะฝนมันไม่ตก
อ๋อยาดม
อ๋อ
ตอนนี้ก็คือขาดยาสามัญประจำบ้านยาดมยาแก้ปวด แล้วก็อะไรอีก
อืม
ขนมขบเคี้ยว
พวกขนมขบเคี้ยว
ขนม
ของเด็ก
ของเด็กๆอันนี้
ขบเคี้ยวของเด็กๆโอ
ครับผม
เราลืมคิดไป้นะเพราะว่าเรา
เอาให้แต่ผู้ใหญ่แต่
<laughs> ให้แต่
ครับ
ว่าเด็กๆไม่
ผู้ใหญ่
ไม่มี
ได้เ
เด็กๆ
เลย
พราะว่าออกไปไหนไม่ได้ใช่ไหมครับ
นี่สำคัญ ใช่เขาจะซื้อกินก็ไม่ได้
ก็ ไม่ได้ครับไม่ได้
อันนี้ก็น่าคิดเดี๋ยว
โอเค ครับ
เราไปวางแผนกันใหม่
เดี๋ยวฝาก เดี๋ยวเรา โอเคเนาะ
ได้
ครับผม
ขอบคุณมากครับท่านผู้ใหญ่
ยังไงก็ให้กำลังใจท่านผู้ใหญ่นำพา
ให้กำลังผู้ใหญ่ครับ
ครับ
สู้ๆครับผู้ใหญ่
ครับขอบคุณมากครับ
เราสู้ๆ
ลูกบ้านผ่านพ้นวิกฤตนี้ไปด้วยกัน
ขอบคุณครับ ขอบคุณทุกหน่วยงานขอบคุณทุก
เราไม่ทอดทิ้งกันมียังไงก็จะ
ครับ
องค์กรที่มาช่วยเหลือครับผม
ช่วยกัน สาธุสาธุ
สาธุสาธุครับผู้ใหญ่ขอบคุณมากครับ
ครับขอบคุณครับ
เนี่ยน้ำดื่มมาให้
ได้เดี๋ยวสิพิจารณา
ครับ
ครับผม
<laughs> ถามดูวันนี้ก็ 78
70แพ็ค
ก็ได้ครัว
แพ็ค
78แพ็ค
เรือนละ1แพ็คพอดี
คนเดือนละ1
ครับผม
พอผมแจ้งยอด
แพ็ค
ครัวเรือนนั้น 1แพ็คพอดีใช่ไหมครับโอเคครับ
ครัวเรือนไป ครับผม ก็อยู่ได้อย่างน้อยก็อยู่ได้1วันเลยนี่
ครับ
ก็ครัวเรือนเพราะว่าครัวเรือนหนึ่งก็มีอยู่ประมาณ 3-4 คน สูงสุดก็น่าจะ6 คนต่อครัวเรือน
ครับ ครับ
จะมีลูกมีหลานด้วย
อันนี้ก็เป็นน้ำใจจากร้านสมพิษนะท่านผู้ใหญ่
ครับผม
ร้านสมพิษรัตนบุรีเป็นเจ้าภาพ
ครับ
ท่านสมพิษรัตนบุรี
โอเคครับผมขอบคุณมากครับผู้ใหญ่ครับสวัสดีครับ
ครับครับขอบคุณครับผมขอบคุณครับ
อันนี้น้ำ ทั้งหมด400กว่าแพ็คเนาะอาจารย์เนาะ
400 กว่านิดๆที่เหลือมา
400 กว่านิดๆนะครับที่ ร้าน
สมพิษ
สมพิษ
รัตนบุรี
รัตนบุรีบริจาคมานะครับเป็นเจ้าภาพ
เป็นเจ้าภาพ 400 แพ็ค
400กว่าแพ็คนะครับมาให้หมู่บ้านแล้วก็ยังมีที่ท่านพระครูเจ้าคณะตำบลหัวงัวโอ้วันนี้มาเช่นเดียวกันนะ
อ๋อมาเจอกัน สวัสดีครับนมัสการสาธุ
มาร่วมด้วยช่วยกัน
ที่น้องพจวันนี่พอดี
นี่
อยู่น้ำกันก็เลยบอกเมื่อเช้านี่
นี่ฮะ
ครับ
ก็เลย
เอา
ครับครับ
บอกโยมไปเลย
มาซอยกันครับโอ้นี่ฮะ
มาตอนเช้าเลย
คนไทยไม่ทิ้งกันพระสงฆ์ท่านก็ยังช่วย
ใช่
นะ
น่าชื่นใจ
น่าชื่นใจเนาะ
น้ำก็บ่ได้เฮ็ดคือกันอยู่วัดบ่ได้เฮ็ดสองขวดได้ซื้อเอากัน
ครับครับครับ
ไปกันไป
ช่วยกันไป
เหลือกันไปช่วย
นี่คือบรรยากาศ ขนของมาช่วย ตำบลหนองบัวบาน4หมู่บ้านเอามาลงตรงนี้ก่อนนะฮะบ้านขามซึ่งต้องไม่ให้เข้าหมู่บ้านนะครับ ไม่ให้เข้าหมู่บ้านต้องมาจอด ส่งไว้ที่นี่แล้วก็จะมี มีเจ้าหน้าที่ละเจ้าหน้าที่เข้าไปด้านในเพื่อที่จะไปแจก ให้กับครัวเรือนแต่ละครัวเรือนนะครับ น้ำเยอะพอสมควรนะน้ำเยอะพอสมควรนะครับ ฉีดเหรอฆ่าเชื้อ ฆ่าให้ผมหน่อย
ฉีดแล้วเหรอ
อันนี้อยู่ที่ไหนเนี่ย
อยู่ที่นี่แหละค่ะ
อยู่ที่นี่เป็นไงบ้างครับ ของคนชุมชน
ก็ถ้าพูดถึงก็มันก็มีการช่วยเหลือซึ่งกันและกันแหละค่ะใช่ค่ะพี่น้องที่กรุงเทพเนี่ยเขาก็คอย support
เขา support มาด้วย
ใช่ support พ่อแม่ที่อยู่บ้านอย่างนี้อยู่แล้ว
วันนี้เราเห็นคนไทย คน ชุมชนใกล้ๆเคียงเรามาช่วยกันรู้สึกยังไงบ้าง
ก็มันก็รู้สึกดีใจค่ะ ที่เวลาเราลำบากเวลาเราเจอปัญหาอะไรเงี้ย ก็เพื่อนบ้านก็ support คือไม่ใช่เพื่อนบ้านทุกคน
ทุกคน
ใช่ค่ะ
ก็มาช่วยกันเนาะ
ใช่ค่ะพระอาจารย์แกยังมาเลยค่ะ
<laughs> อาจารย์ยังมาเลย
ใช่ค่ะ
คุณพระช่วยของจริงวันนี้